โอ้ เบิ่งเกจน้ำมันแล่นสี่เที่ยว เที่ยวที่สี่ กินของเก่าไปประมาณ 20 ลิตร <laughs> โอ้ ธรรมดาแล้วนี่ มืดคือ มืดคือ อยู่ในฮูบ่แม่นหยังเลยนี่ เขามาเติมสินค้า เขาเจ้าบ่ให้ถ่ายดอก แต่ว่าถ่ายลองเบิ่งนิดๆหน่อยๆ พู้นล่ะ ได้งานไปอ่างเก็บน้ำแถวซับใหญ่ชัยภูมิพุ้นล่ะ พาไปเที่ยวชัยภูมิลองเบิ่ง รับสินค้าเด้นี่ ทางซ้ายมือเขาก็ให้บอกน้ำหนัก เดี๋ยวสักครู่ก็ออกไปครับ 49,500 น้ำหนักรวม ทางขวานี่ยกขึ้นแล้ว ออกไปได้ น้ำหนักปูนก็สิ 31,500 ครับ หัวมันใหญ่โพดรถ ย้านแต่มันหะ ถ้าสั่งลางหม่องก็แคบ กะบ่ถืก ขับแต่อีซูซุ 360 มันแคบ ก็เลย อันนี้มันใหญ่เลยตื่นๆหน่อยหนึ่ง ออกจากเทโลเด้อ ไปสั่งหนักเด้อบัด มีมื้อนี้แล้วได้เติมปูนตะเว็น ซุมื้อนี่แปะเที่ยงคืนครับ ค่อยได้ออกจากโรงปูน มื้อนี้ก็สิได้ไปนอนตะเว็นอยู่ดอก บ่ไกลเนาะ จากนี้ไปก็บ่เกิน 200 กิโลไปหาอ่างเก็บน้ำ ไปยามคืนก็ย้านบ่พ้อไอ้หม่องเลี้ยวเข้าแพนนะครับ ก็สิเติมปูนแล้ว สั่งไอ้รถหนักแล้วก็จอดอาบน้ำอาบท่านอนอยู่ลานนี่แหล้ว เช้าค่อยว่ากันเฮา เรือเข้าอยู่ไอ้ท่าปูนศรีราชา เรือปูนส่งออก รถก็เลยส่งหลาย ติดคิวแหน่ค่ำมา พอสิได้ไปแล่นเรือไปถ่ายทะเลมาให้พี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวเบิ่งแหน่ก็บ่ทันได้ไป รับรถใหม่อยู่ <laughs> ย้านไปบ่ถืก บ่ได้แล่นเรือหลายปีแล้ว เป็น 5 ปีแล้ว เพิ่นเปลี่ยนท่าใหม่ก็บ่จัก เรือก็ได้ เรือสั่งหนักก็เฮาก็สิออกไปนั่นล่ะครับ หนองบัวระเวชัยภูมิ นครสวรรค์ ซับใหญ่ครับ อำเภอซับใหญ่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 2354 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2354 อีก 4 กิโลเมตร
โอ้ เลี้ยวอันเข้าอ่างบ่ได้ครับ จั่งใดล่ะบาด ถอย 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 เบิ่งให้นะครับ ตำบ่ มันเลี้ยวเข้าอ่างบ่ได้ มันแคบ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ โอ้ เสียบแค่แตก เลี้ยวเข้าอ่างบ่ได้ อ่างแคบ เดี๋ยว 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 มันสิเลี้ยวเข้าได้บ่ แคบเลย ไป ไป ทางเขาก้นท่อเนี่ย
100 เมตร เลี้ยวขวา
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เลี้ยวขวา
รถเทรลเลอร์คันนั้นคือเข้าได้วะ เขาเข้าได้ โอ้ย ไปกลับรถมาคนเดียว ชิดขวาก็ยังเลี้ยวบ่ได้อยู่ เดี๋ยว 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 โยกมาก่อน โยก โอ้ มันมาทางพี้ โอ้โห แคบเหลือเกิน มาบ่ได้
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
โอ้ มาบ่ได้เที่ยวนี้ รถสองเพลามาได้อยู่ ลงเกียร์สี่ โอ้ ฮอดป้อมยามแล้วก็สิเลี้ยวขวาว่าซั่นเขาเจ้าว่า ป้อมยามหยังมาอยู่ใน เปิดกระจกก็ไงเด้นี่ เบิ่งข้างหลัง งานเขาเจ้าอยู่นี่เด้อ บรรยากาศคล้ายๆ ในลาวเลยเนาะ คืองานโครงการเขื่อนอันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ ไกลวัดเพิ่นก็ สิลงได้เนาะบาดนี้แผ่นอยู่ไสเนาะ ลงเข้าไปในหุบนี่ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาว่าซั่นว่าซั่น เดี๋ยวต้องสำรวจตรวจตากัน โอ้นี่ๆๆหม้องนี้ลงไปบ่ได้แผ่นต้องเลี้ยวขวา เห็นแต่ฮูจริงปิง ลงไปนี่ลงบ่ได้ สั้นโพด สั้นโพดบ่กล้าไปแล้วเลี้ยวขวานี่พอ เดี๋ยวตั้งหลักก่อนใส่เกียร์ สองก่อนหาบ่หวิด ฮูจริงปิง เกียร์สองเลยดิ แฮงกว่านี้เกียร์สองก็หวิดเนาะ บ่ล่ะเบิ่งเสียงรถ บรรยากาศ คักขนาดครับ พู้นแผ่นเดียวเห็นแต่ฮูจริงปิง
คุณมาถึงแล้ว
ครับผมมาถึงแล้ว อู้บรรยากาศว่ามัน อยู่ในลาวครับ เป็นอำเภอซับใหญ่ในเขตจังหวัดชัยภูมิ เป็นอ่างเก็บน้ำเด้อนี่ ผมว่าอ่างบ่แม่นอ่างดอกเป็นเขื่อนนะครับ ว่าโครงการใหญ่เลย ไปขึ้นตาชั่งทางใดน้อ เลี้ยวขวาบ่ ลมซะเด้อล่ะ โอ้ตาชั่งอยู่นี่เขาว่าให้เข้าทางนี้ตาชั่ง เข้าทางพุ่นมันขึ้นยากว่าซั่นโอเค ตาชั่งตอนเดียว เพราะว่าการชั่ง ตอนเดียว ชั่งตอนเดียวนี่ถ้าชั่งบ่ดีน้ำหนักขาดแล้วเด้นี่ เพราะว่ามันเป็นรถยาวเนาะมันบ่แม่นตัดตอนคืออันรถพ่วงเนาะ ตาชั่งตอนเดียว เป่าเฮ็ดจั่งใดล่ะถอยขึ้นเป่าบ่ล่ะ คือเป็นตาเละตุ้มเป๊ะแท้ เอ้ยตาย ถอยขึ้นเป่าเท่านั้นแหล้ว โอเค นี่ครับมันเป็นตาชั่งตอนเดียวจั่งซี้ล่ะรถพ่วงจั่งค่อยสิชั่งทีละตอน โอ้ พอสิขึ้นเป้าได้ล่ะนี่ ถอยดากขึ้นบ่ครับ ถอยดากขึ้นปั๊บเป้าบ่นี่ โอ้ เขานี่บ่
ก็บางทีเขาก็มานี่ บางทีเขาก็ถอยดากมานี่ แล้วแต่
โอ้
เดี๋ยวผมเติมน้ำก่อน
เดี๋ยวๆ มันอ่างเก็บน้ำหยังครับ อ่างเก็บน้ำ
ข้างล่าง
อ่างเก็บน้ำห้วยอาจารย์จีติ
อาจารย์จือ
อาจารย์จือ
ว่าเดี๋ยวจะมานู่น 2 โมง
ครับ เอ้ย เพิ่นเฮ็ดจักปีนี่ อยู่จักปีแล้ว
เฮ็ดปีหนึ่งแล้วมั้ง พวกผมเพิ่งมา
ผมว่ามันบ่แม่นอ่างเด้ มันเขื่อนเนาะ
เป็นเขื่อน
เป็นเขื่อนเด้ แต่ว่าถ้าว่าเขื่อนเขาบ่อนุญาตนะ ก็เลยว่าอ่างก่อนแม่นบ่ล่ะ เขื่อนระดับขนาดเล็กนะ หลายปีอยู่เด้เนาะ อ่างเก็บน้ำอาจารย์จื้อว่าติ โอ้ บริษัทเดียวกันมาอีกแล้วคันหนึ่ง รอ 2 โมงเช้าพู้นแหล้ว แต่แม่นบ่ค่อยมา สั่งทางนี้สั่งบ่ได้ดอก สิขึ้นยากอีหลีล่ะ ต้องวนมาสั่งทางพี้ล่ะ ตอนนี้ก็ได้ลงสินค้าเป็นที่เรียบร้อย ก็สิสั่งเบาออกไป ไปหากินข้าวกินน้ำแถวพุ้นล่ะครับ อำเภอซับใหญ่ เดี๋ยวมาเดินทางต่อจากนี้ไปเลยครับ ว่าแม่นอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นี่ล่ะ เป็นทุ่งกังหันลมครับ แต่ว่าอยู่ในไทยเด้ แถวจังหวัดชัยภูมิ บรรยากาศยามเที่ยง ยามสวยๆ เราเห็นกังหันลมบ่ครับ มองด้วยตาเปล่าเดี๋ยวประมาณ 2 โล ทางเข้าอ่างเก็บน้ำอาจารย์จื่อเด้ เป็นโครงการใหญ่เติบ บัดนี้ก็ได้ที่แล้วครับ ได้หม่องกินข้าวกินน้ำแล้วบัด แยกซับใหญ่ไปอ่างเก็บน้ำอาจารย์จื่อ โครงการบักใหญ่เลย จากนี้ไปสระบุรีก็สิ 190 นี่ล่ะ 97 ในตั๋ว 181 กินก้อยชัยภูมิครับ แม่นบ่ เป็นซับใหญ่ชัยภูมิบ่ ถนนในไทยเด้อครับเนี่ย บ่ไกลจากกรุงเทพฯเด้อนี่ แถวๆสระบุรีหลังโรงปูน เบิ่งบรรยากาศดู ครึ้ม ว่าสิแม่นสิผ่านอุโมงค์ต้นไม้ก็บ่ได้ผ่าน สุดยอดบรรยากาศเลยครับ
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่ <laughs> พ้อเพื่อนเก่าแต่บ่รู้จักเพื่อน